ขวัญเอ๋ยขวัญมา
สำหรับท่านใดที่กำลังเดินทางเข้ามาสู่บริเวณงานนะคะ
ทุกท่านพร้อมนะครับนะครับ ขบวนรถบุพชาตินะครับทั้งดอกไม้ทั้งผลไม้ศรีสะเกษชาวอำเภอเมืองจันทร์และชาวจังหวัดสุรินทร์ขอต้อนรับท่านอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธาน
เกษพิธีกรหญิงค่ะ
กับผมทองจันทร์ศรีสุธรรมสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ
สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนช่างนัดบ้านตาดตำบลตาโกนพงศ์สุขสมนิตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะ และท่านผู้นำนะคะผู้นำชุมชนท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เรียนท่านอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานพิธี ผมนายสมศักดิ์เองจ้วนนายอำเภอเมืองจันทร์ในนามของส่วนราชการ หน่วยงานเสริมการประกอบอาชีพของเกษตรกร มีการสร้างตลาดสำหรับการจัดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชน ตลอดจนเป็นการสืบสาน
เรียน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ กับผมนายแท่งสุระนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาโกน ในนามของคณะ บูรณาการจัดงานเทศกาลส้มโอศรีสะเกษและของดีอำเภอเมืองจันทร์ปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานราชการระดับอำเภอเมืองจันทร์ระดับจังหวัด การตลาดเพื่อจำหน่ายส้มโอศรีสะเกษของดีอำเภอเมืองจันทร์ ทั้งนี้ประชาชน และปลอดภัยจากสารพิษ โดยเกษตรกรได้เริ่มปลูกส้มโอเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในการนี้กับผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้
ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยเฉพาะสวนส้มโอซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจท้องถิ่น ที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ รสชาติดีไม่มีรสขม พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น ผมขอให้ทุกภาคส่วนที่มีคุณภาพ มีคุณภาพขนาดไหนครับมีคุณภาพขนาดที่ทำให้ ศูนย์ราชการต่างๆจากจังหวัดเนี่ยที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย มาเที่ยวมามาพบกับพี่น้องชาวสวน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พร้อมนะคะท่านสื่อมวลชนพร้อมนะคะ ขออนุญาตนับถอยหลังค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
แอมแอมครับ
อ่า ค่ะห้า สี่สาม สอง หนึ่ง อ่า ค่ะ
ได้ตั้งงบประมาณสนับสนุนการจัดงานหนึ่งแสนบาทครับ
เท่าไหร่คะ หนึ่งแสนบาทขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
เราก็จะเห็นความอำเภอข้างเคียงนะครับทั้งตำบลดีเซอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับและก็ชาวอำเภอเมือง
น้องเทพอยู่บ้านตาดนะคะเดี๋ยวเชิญผู้ปกครองค่ะที่บริเวณเต็นท์ข้างเว